بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติ ที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญาณวันอวสานโลก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้น ในยุคท้ายๆ ที่โลกนี้กำลังโคจรไปสู่ความอวสาน หรือ ไปสู่ความพินาศ มีสัญญาณต่างๆมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทั้งนั้นเลยพี่น้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเป็นจุดบ่งบอกว่าโลกนี้กำลังจะพินาศแล้วโลกนี้กำลังจะถึงจุดอวสานแล้ว วันนี้สัญญาณวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์ เรามาถึงสัญญาณที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ เกือบจะถึงร้อยสัญญาณแล้วนะครับ เหลืออีกเก้าสัญญาณก็จะถึงหนึ่งร้อยสัญญาณ ซึ่งเมื่อครบหนึ่งร้อยสัญญาณนะครับก็จะยุติสัญญาณเล็กๆ เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลกไว้แค่เพียงเท่านี้ หลังจากนั้นจะได้เริ่มคุยกับพี่น้องถึงสัญญาณใหญ่ๆ ที่มันจะเกิดขึ้น ก่อนที่โลกนี้ จะถึงจุดอวสาน หลังจากที่ได้พูดสัญญาณใหญ่ๆเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยพี่น้อง ก็จะได้พูดให้พี่น้องฟังต่อไปนะครับถึง วินาทีอวสานของโลกนี้ และวันกิยามะห์มันจะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างไร เหตุการณ์ในวันกิยามะห์ ก่อนที่ผู้คน จะถูกแยกออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งไปสวรรค์อีกฝ่ายหนึ่งไปนรก กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผู้ศรัทธาจะผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก ที่เรียกว่าเหตุการณ์ต่างๆก่อนที่ผู้ศรัทธาจะไปถึงสวรรค์ของอัลลอฮ์ หรือผู้ที่ปฏิเสธคนทรยศจะไปถึงนรกที่จะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสน่ะขั้นตอนต่างๆที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะได้นำมาพูดคุยกับพี่น้องเป็นลำดับขั้นตอนไป พี่น้องวันนี้มาถึงสัญญาณที่เก้าสิบเอ็ดเป็นสัญญาณเล็กๆของสัญญาณวันอวสานโลกนะครับบรรดานักวิชาการ ได้ให้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่า รายได้ส่วนใหญ่ของแผ่นดิน จะหมุนเวียนอยู่เฉพาะในมือของชนชั้นปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ หมายความว่ารายได้ส่วนใหญ่ของแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นภาษีก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการค้า ไม่ว่าจะเป็นเงินต่างๆที่เป็นส่วนกลางเป็นของรัฐเนี่ย เมื่อมีการเบิกเอามาใช้เบิกเอามาพัฒนาประเทศแล้วเนี่ยนบีบอกว่า รายได้ส่วนใหญ่หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สินของส่วนกลางเนี่ยจะหมุนเวียนกันอยู่ในเฉพาะชนชั้นปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น ส่วนน้อยที่จะกระเด็นมาสู่ชนชั้นรากหญ้าที่อยู่ใต้การปกครอง ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้มาวิเคราะห์กันนะครับว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหรือยัง ในวงการเมืองเป็นอย่างไร ในวงการตำรวจเป็นอย่างไร ในวงการสสเป็นอย่างไรสวเป็นอย่างไรอบตอบจสิ่งต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันนะครับว่า เงินที่ท่านนบีบอกว่าเป็นเงินส่วนกลางของบ้านเมือง หรือเป็นรายได้ที่ได้มาในส่วนกลางของบ้านเมืองเนี่ยเงินเหล่านั้นส่วนใหญ่จะหมุนเวียนอยู่กันในเฉพาะชนชั้นปกครองและเจ้าหน้าที่ของรัฐมันเป็นจริงไหม ก่อนอื่นมาดูหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนนะครับ อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซัตตะคอดัลไฟอุดุวะลัน วัลอามานะตุมักนะมันวัซซะกาตุมักรมันวะตะอัลลุมุลอิลม์ลิฆอยริดดีนวะอะตาอัรรจุลอิมรออะตะฮูวะอักกะอุมมะฮู วะอัดนาศอดีกุฮูวะอักซออะบาฮู วะฎรฮะติลอัศวาตฟิลมะซาจิดวะซาดัลกะบีละฟาซิกุฮุม วะกานะซะอีมุลกอมอัรซะลุฮุมวะอุกริมัรรจุลมะคาฟะตะชัรริฮิ วะฎฮรัตอัลกัยนาตวัลมะอาซิบ วะชุริบัตอัลคุมูรวะลุอินะวะละอะนะอาคิรุฮาซิฮิลอุมมะ อัวละฮา ฟัลยัรตะกูอินดะซาลิกรีฮันฮัมรอ วะซันซะละตันวะคัศฟันวะมัสคันวะกัตฟัน วะอายาตุนตะตาบุกะนิซามิบาลินกะตอินซะละกะฮูฟะตะตาบุ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีดี ท่านพี่น้องครับ หะดีษบทนี้ยาวพอสมควรนะครับเป็นหะดีษที่ท่านนบีพูดถึงสัญญาณต่างๆแห่งวันอวสานโลกหรือสัญญาณวันกิยามะห์หลายสัญญาณด้วยกัน แต่จะเจาะจง เจาะลึก อธิบายโดยละเอียดเพียงสัญญาณเดียวที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณนี้ คือรายได้ของแผ่นดินส่วนใหญ่จะหมุนเวียนอยู่เฉพาะในมือของชนชั้นปกครอง หรือบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่วนสัญญาณอื่นๆนั้นก็จะแปลให้พี่น้องฟังเฉยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างเพราะบางสัญญาณเนี่ยเราได้พูดคุยผ่านกันไปแล้วนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อรายได้ของแผ่นดิน หมุนเวียนอยู่เฉพาะในมือของชนชั้นปกครอง ความรับผิดชอบต่างๆถูกปล่อยปละละเลย ไม่มีใครรักษาอามานะห์หรือจะมีก็เล็กน้อยเท่านั้น การจ่ายซะกาตถูกทอดทิ้ง การศึกษาหาความรู้จะเจาะจงกันเฉพาะเรียนสายสามัญ โดยขาดการเหลียวแลในเรื่องของสายศาสนา มุ่งเรียนในสายสามัญกันอย่างบ้าคลั่ง ท่านนบีบอกต่อไปอีกว่า เหตุการณ์ที่สามี จะตามใจภรรยาทุกอย่างแต่จะทรยศต่อคนที่เป็นพ่อแม่ของตนเอง ลูกๆจะให้ความใกล้ชิดต่อเพื่อนๆและจะละทิ้งห่างเหิน ไม่ให้ความสนใจกับคนที่เป็นพ่อแม่ของตัวเอง เสียงอึกทึกแห่งการทะเลาะวิวาท หรือเสียงอึกทึกในเรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีจะดังขึ้นในมัสยิดต่างๆเห็นไหมพี่น้อง งานมัสยิดต่างๆเป็นยังไงครับพี่น้องในปัจจุบันนี้เสียงอึกทึกต่างๆเหล่านั้น มันเป็นเสียงที่ฮารามแต่มันก็ดังขึ้นในมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้นำของกลุ่มต่างๆจะเป็นคนเลวที่สุดของพวกเขา ผู้มีอำนาจของชุมชนต่างๆจะเป็นคนชั่วช้าสามาน การให้เกียรติต่อบุคคลหนึ่งเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเกรงกลัวความชั่วช้าสามานของเขา การเต้นกินรำกินการร้องรำทำเพลงจะปรากฏอย่างแพร่หลาย การดื่มสุรายาเมาจะปรากฏอย่างดาษดื่นในสังคม นี่แหละพี่น้องครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เป็นสิบสิบเหตุการณ์นะครับที่ท่านนบีได้บอกไว้ในหะดีษบทนี้ แต่ก็เพียงแปลให้พี่น้องฟังเฉยๆแต่จะมาเน้นย้ำตรงนี้ เมื่อรายได้ของแผ่นดิน ส่วนใหญ่จะหมุนเวียนอยู่เฉพาะในมือของชนชั้นปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ พี่น้องครับ ปัจจุบันนี้ บรรดานักวิชาการนะครับได้สังเกตดูพฤติกรรมของ บรรดาคนชั้นปกครอง หรือพฤติกรรมของบรรดานักการเมืองว่ามีพฤติกรรมแบบนี้บ้างไหม เราก็มาสังเกตกันพี่น้องเราจะเห็นได้ว่านักการเมืองที่เข้าไปเล่นการเมืองแต่ละคนเนี่ยหวังอะไรพี่น้อง มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คนเหล่านั้นเนี่ยที่จะลงทุนด้วยการจ่ายทรัพย์สินอย่างมโหฬารแล้วก็หวังเข้าไปรับใช้พี่น้อง ไปบริการประชาชนไปเสียสละเพื่อที่จะให้ประชาชนอยู่ดีกินดีตามที่เขาพูดตามที่เขาโฆษณาเนี่ยมันน้อยคนที่จะเป็นอย่างนั้น จะมีถึงเปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือเปล่าพี่น้อง แล้วส่วนมากที่สุดที่เข้าไปเล่นการเมืองที่ลงทุนอย่างมหาศาล เข้าไปเป็นสส เข้าไปเป็นสจ เข้าไปเป็นสวเข้าไปเป็นอบต.หรือเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ทางรัฐเนี่ยนะครับ หวังศักดิ์ศรีหรือไม่ก็ผลประโยชน์ หรือไม่ก็หวังตำแหน่งหรือไม่ก็หวังความมั่งคั่งร่ำรวย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยแม้กระทั่งนักวิชาการในศาสนาอื่นก็พูดกันอย่างมาก พระหลายๆท่านกล้าพูดในสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ นักวิชาการบาทหลวงในศาสนาคริสต์ก็กล้าพูดในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ว่ามันมีมากเหลือเกินในวงการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่สกปรกมาก คนเหล่านั้น แยกการเมืองออกจากศาสนา ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดอย่างมาก การเมืองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเมืองนี่จะต้องมีศาสนาควบคุม คนที่เล่นการเมืองจ้องต้องมีธรรมะควบคุมความประพฤติความปฏิบัติของพวกเขาถ้ามิฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ จึงมีการโกงกินการยักยอกการคอร์รัปชัน การหลอกลวงการปิ้นป้อนเอาแต่ได้อาธรรมต่อคนรากหญ้าอย่างมากมายไม่สนใจใยดีต่อความเป็นอยู่ของคนในสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นถ้าหากว่านักการเมือง ตัดจากศาสนาหรือว่าตัดศาสนาออกจากการเมืองตัดธรรมะออกจากการเมือง เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้น เราจึงเราจึงเห็นนะพี่น้องครับว่านักการเมืองจำนวนไม่ใช่น้อยนะครับที่มีทั้งโกงกิน ยักยอกคอร์รัปชันหลอกลวงปิ้นป้อนเอาแต่ได้อาธรรมต่อผู้คนอย่างมากมาย เราจึงได้เห็น ภาพต่างๆเหล่านี้อย่างมากมายและที่สำคัญก็คือ เมื่อเข้าไปอยู่ในสิ่งที่ จะกอบโกยความมั่งคั่งให้แก่ตัวเอง หรือจะสร้างศักดิ์ศรีสร้างเกียรติยศให้แก่ตัวเองแล้ว ก็จะพยายามนะครับทำลายคู่แข่งของตนเองพูดในลักษณะที่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น วันๆเอาแต่คิดหาทางที่จะทำให้ให้ตนเองเนี่ยอยู่ในตำแหน่งได้ยืนยาว ให้ผู้อื่นนั้นกระเด็นออกไปจากตำแหน่งหรือให้ไปไกลจากตำแหน่งที่ตนเองยืนอยู่ หรือบางทีก็สร้างกระแสต่างๆในการที่จะหาทางทำลาย ผลประโยชน์ของคนอื่น หาทางทำให้ตนเองเนี่ยได้รับประโยชน์มากที่สุด นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นได้ชัดนะครับพี่น้อง น้อยนักนะครับที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือ คนที่เป็นนักการเมืองที่จะเข้าไปเสียสละให้แก่ประเทศชาติอย่างแท้จริงน้อยนักพี่น้อง เมื่อเป็นเช่นนี้แหละมันจึงมาตรงอยู่กับสิ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ ว่าคนเหล่านี้จะถืองบประมาณ คนเหล่านี้จะยักยอกงบประมาณ คนเหล่านี้จะคอร์รัปชันต่องบประมาณที่ตนเองถืออยู่ มันจึงสร้างความ ร่ำรวยสร้างความมั่งคั่งภายในไม่กี่ปีนะครับ ภายในไม่ถึงสิบปีบางทีก็มีเงินเป็นร้อยๆล้าน นี่คือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนสำหรับนักการเมืองบางคนของคนในสังคมนี้ ด้วยเหตุนี้และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้บอกเอาไว้นะครับชัดเจนนะครับว่าอิดาอิดัตตะคอดัลไฟอุดุวะลัน เมื่อรายได้ส่วนใหญ่ของแผ่นดินเนี่ยจะหมุนเวียนอยู่ในเฉพาะในมือของชนชั้นปกครองหรือในเจ้าหน้าที่รัฐ นี่แหละพี่น้องครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความเจ็บช้ำให้แก่พวกเราในฐานะที่เป็นคนที่มีคุณธรรมอย่างยิ่ง ที่บางครั้งพี่น้อง ทั้งๆที่รู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่โกงกินขนาดไหน แต่บางที ไม่สามารถนะครับ ที่จะ จัดกำจัดได้ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้ เพราะคนเหล่านี้เนี่ย มีทั้งตำแหน่ง นะครับมีทั้งอาวุธมีทั้งเงิน เราในฐานะที่เป็นคนรากหญ้าจึงไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่มันก็มาตรงนะครับอยู่กับพฤติกรรมที่มันจะเกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆใกล้ๆวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นยุคนี้มันเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นแล้วใช่ไหมพี่น้อง ในประเทศต่างๆมากมายโดยเฉพาะในประเทศของเราเนี่ยความสกรปรกในเรื่องของการเมืองที่ไม่มีธรรมะอยู่กับจิตใจสำหรับนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วมันสร้างภาพที่อัปลักษณ์ สร้างความอัปยศอดสูให้แก่ประเทศชาติขนาดไหน นี่เป็นสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตรึกตรองดูให้ดีนะครับแล้วเหตุการณ์ตรงนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆแล้วถามว่ายุคของเราเนี่ยยุคท้ายๆหรือยังพี่น้อง ใกล้วันกิยามะห์มากแล้วไหมครับ ที่สำคัญก็คือ ทรัพย์ส่วนกลางเนี่ยพี่น้องหรือรายได้ของรัฐเนี่ย นักการเมืองตัวดีนี่แหละพี่น้อง ทั้งยักยอก ทั้งไม่ยอมจ่ายภาษี ทั้งมีเล่ห์เหลี่ยมในการโกง ทั้งทุจริตต่อหน้าที่ จึงเห็นได้ว่านักการเมืองที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้มีงบประมาณในส่วนของตนเองเนี่ยมากๆเพื่อตนเองเนี่ยจะได้โอกาสนะครับได้โกงกินมากๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งเด็กที่อยู่ในชั้นประถม ก็สามารถที่จะอ่านข่าวคราวต่างๆในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างมากมาย จนกระทั่งเราไม่เห็นตัวอย่างจากผู้ใหญ่ที่ดีๆสำหรับบุคคลที่เป็นคนชั้นนำ หรือบุคคลที่เป็นผู้นำ ซึ่งสิ่งต่างๆที่เยาวชนแล้วก็เด็กๆได้รับรู้ก็คือเรื่องต่างๆเหล่านี้พี่น้อง การคอร์รัปชันการโกงกินการทะเลาะวิวาทหาหาทางทำลายคู่แข่งสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะให้คู่แข่งนั้น ถูกสังคมมองว่าเป็นคนที่ชั่วช้าเป็นคนที่เลวทรามเป็นคนที่โกงกิน สร้างสถานการณ์กันทั้งนั้นแหละพี่น้องครับ โดยเหตุนี้เนี่ยศาสนาอิสลามนะครับ จึงบัญญัติว่าใครก็ตามแต่ที่จะไปเป็นผู้ปกครองจะไปเป็นผู้นำ จะต้องเป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งทางด้านศาสนามากที่สุด อาจจะมีความเก่งด้อยลง แต่ก็สามารถที่จะตั้งผู้ช่วยเหลือ ตั้งคณะกรรมการต่างๆตั้งบรรดาตัวแทนต่างๆที่เป็นคนดีๆที่มีความสามารถออกไปทำงานให้ตัวเองแต่ตนเองนั้นจะต้องเป็นคนที่มี ความเข้มแข็งทางด้านศาสนานี่มากที่สุด จึงจะสามารถเป็นผู้นำได้ นี่คือหลักการของอิสลามเป็นแบบนี้ หลักการอิสลามมองว่าคนที่จะเป็นผู้นำจะต้องเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมสูงที่สุดในกลุ่มนั้น ตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน คนที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ตามทัศนะอิสลามต้องเป็นคนที่มีอีหม่านเข้มแข็งที่สุด คนที่จะเป็นกำนันก็จะต้องเป็นคนดีเป็นคนมีธรรมะเป็นคนที่มีศาสนาที่เข้มแข็งที่สุด สังคมของเราจึงจะไปรอดพี่น้องครับ คนเก่งๆมีมากมาย แต่ถามว่าถ้าคนเก่งๆเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปแล้วไปโกงไปกินไปยักยอกทรัพย์สิน กอบโกยเป็นของตนเองอย่างมากมายแล้วเนี่ยประเทศชาติจะเป็นอย่างไรพี่น้อง ที่ประเทศชาติ พบกับความปั่นป่วนรวนเรพบกับความพิการนะครับทางด้านความเจริญเติบโตเนี่ยก็เพราะว่าคนเก่งเหล่านั้นนี่แหละ ที่เข้าไปแล้วไม่มีคุณธรรม เข้าไปแล้วไปกอบโกยเข้าไปแล้วไปโกงกิน นะครับซึ่ง ไอการโกงกินในยุคนี้นะพี่น้องครับถ้าหากว่าโกงกินแล้วสามารถที่จะหลบเลี่ยงมีเล่ห์เหลี่ยมในการที่จะพ้นกฎหมายได้นะแม้ว่าจะรู้ว่าโกงเนี่ยเขาบอกว่าเงินเหล่านั้นเป็นเงินที่ได้มาด้วยความชอบธรรมของคนสมัยนี้ไปแล้วพี่น้อง แต่อิสลามไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่น้องครับ แม้แต่บาทเดียวในการที่จะโกงกินแม้แต่บาทเดียวในการคอร์รัปชัน ตรงนี้คือไฟนรกที่เขาจะรับผิดชอบในวันกิยามะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่ไปยักยอกทรัพย์สินของคนอื่นหรือไปยักยอกทรัพย์สินของส่วนกลาง แม้ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยเนี่ยเขาจะอยู่ในนรกในวันกิยามะห์ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า แม้ว่าจะเป็นไม้ถูฟันอันหนึ่ง ซึ่งเป็นอันเล็กๆอย่างเนี้ยถ้าหากว่าใครไปยักยอกมาเนี่ยจะอยู่ในนรกด้วยหรือ นบีก็บอกว่าเราอารอกินนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้ถูฟันเล็กๆอันหนึ่งก็ตามแต่ ถ้าไปอาธรรมมาไปยักยอกมาไปคดโกงมาไปคอร์รัปชันมานี่แหละจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักหน่วง เป็นสิ่งที่ เราจำเป็นที่จะต้องคิดตรึกตรองให้มากๆนะพี่น้องครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งต้องห้ามในหลักการของอิสลามแล้วอิสลามก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าการเมืองต้องคู่ศาสนานักการเมืองจะต้องเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง ทางด้านศาสนามากที่สุด จึงจะเป็นนักการเมืองที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้และเป็นนักการเมืองที่สังคมจะปลอดภัยจากพฤติกรรมของคนเหล่านั้นนะครับ สัญญาณวันกิยามะห์นะครับสัญญาณที่เก้าสิบเอ็ดตรงนี้นะครับ บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปเอาไว้ซึ่งผมเองก็จะสรุปทิ้งท้ายกับพี่น้องในวันนี้นะครับว่า รายได้ของแผ่นดินส่วนใหญ่ จะหมุนเวียนอยู่ที่เฉพาะในมือของคนที่เป็นชนชั้นปกครองหรือกลุ่มชนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งมันก็เกิดขึ้นมากแล้วในสังคมของเรานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่น้อง วะบิลลาฮิตตอฟิก วัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์